ท่านกล้านรงค์ จะสรุปอะไรไหมฮะตอนนี้
กราบเรียนท่านประธาน คือความเห็นของท่านเฉลิมชัยนั้น เราก็รับไว้พิจารณานะครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เราเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ และจะให้ส่งความเห็นว่าที่เราไม่เห็นชอบเพราะอะไรไปยังกรรมการสรรหานั้น หนึ่งคงไม่ใช่หน้าที่ของคณะกรรมาธิการ ที่จะ ตรวจสอบประวัติหรือความประพฤติของบุคคล ในขณะเดียวกันก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าทางฝ่ายเลขาธิการ วุฒิสภา เป็นเรื่องลับนั้นจะส่งความเห็นอย่างนี้ไปยังกรรมการสรรหาได้หรือไม่นะฮะอันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นฉะนั้นผมคงไม่สามารถจะตอบตรงนี้ได้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับที่ท่านวุฒิสภาได้กรุณาให้ความสนใจ ในเรื่องนี้ต้องกราบเรียนว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญก็ดี ศาลรัฐธรรมนูญก็ดีนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อประโยชน์ของสังคม เพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่เข้มแข็งและเด็ดขาด การใช้อำนาจรัฐที่เข้มแข็งและเด็ดขาดและจะมีผลประโยชน์ที่จะมีผลอย่างยิ่งก็คือตัวบุคคลที่มาทำหน้าที่เป็นองค์กรอิสระตัวบุคคลที่ไปทำหน้าที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้กระบวนการตรวจสอบนั้นประสิทธิผลมีประสิทธิผลประสิทธิภาพสมตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่ท่านได้ให้กรุณาให้ความข้อสังเกต และให้แสดงความคิดเห็นในรายงานฉบับนี้ขอบคุณครับ